การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาครั้งที่สอง
ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ ที่ตั้ง เลขที่ สามสิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เปิดทำการสอนระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านบึงหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่เก้า และบ้านยาง หมู่ที่สิบสาม ข้อมูลนักเรียน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน ครู และบุคลากร จำนวน สิบแปด คนนายชาติชายสุวรรณทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ ความสามารถ และวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะ อุตสาหะ อุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ วางแผนพัฒนา ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณภาพความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นกับครูและสถานศึกษา มีดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ ได้กำหนดมาตรฐานของโรงเรียน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแผนกลยุทธ์ จัดทำแผนการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปีรายงานผลการดำเนินงานตามแผน รายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา จัดทำปฏิทินปฏิบัติงาน แผนการใช้งบประมาณ และสรุปผลการดำเนินงาน จัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา รายงานผลโครงการกิจกรรม แจ้งปฏิทินปฏิบัติงาน สร้างความสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาด้านที่สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ แผนการจัดการการเรียนรู้ บันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ การประชุม อบรม สัมมนา การพัฒนาหลักสูตร เอกสารการวิเคราะห์ หลักการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม ในหลักสูตรเพิ่มเติม การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา รายงานการวิจัยในชั้นเรียนการประเมินหลักสูตร จัดทำสมุดนิเทศ แผนพัฒนาการศึกษา ของโรงเรียน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผน สื่อ นวัตกรรม แบบบันทึกหลังสอน แบบประเมินผู้เรียน โครงสร้างการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตร จัดทำปฏิทิน แผนการนิเทศ แผนพัฒนาครู บันทึกผลการสอน นำผลนิเทศไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในรูปแบบ On Hand และครูประจำชั้นออกตรวจเยี่ยมนักเรียนตามบ้าน โดยผู้บริหารติดตาม นิเทศ และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนทุกสัปดาห์
ด้านที่สาม ด้านการบริหารการจัดงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนผัง อาคาร สถานที่ แผนพัฒนาโรงเรียน อาคารเรียน และบริเวณโรงเรียน คำสั่งปฏิบัติหน้าที่ เวรรักษาความปลอดภัย สำรวจความพึงพอใจ มาตรฐานความปลอดภัยในโรงเรียน จัดบรรยากาศภายในโรงเรียน ให้ร่มรื่นน่าอยู่ วางแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา บันทึกความต้องการวิชาเอก โครงการบริหารงานบุคคล คำสั่งแต่งตั้งการประเมินครูและบุคลากร คำสั่งมอบหมายงานปฏิบัติงาน การวิเคราะห์การจัดทำแผนข้อมูลบุคลากร งานของบุคลากร จัดทำโครงสร้างองค์กร แผนพัฒนาบุคลากร รายงานการอบรมแผนพัฒนาครู คู่มือการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โรงเรียนบ้านบึงยางประชาสรรค์ได้จัดทำ ไอ ดี Plan และเข้าร่วมอบรมสัมมนาที่ต้นสังกัดจัดทำขึ้น เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ เพิ่มความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ หมั่นศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเอง ให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง มีความคิดที่ก้าวไกล มีความรอบรู้ในระบบการบริหารงานของโรงเรียนที่ได้รับผิดชอบ
ด้านที่ ห้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากการมุ่งมั่นในการทำงาน ทำให้ได้รับมอบหมายให้ทำงาน ดังนี้ หนึ่ง ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการบริหารเครือข่ายโรงเรียน สอง ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนิเทศ ติดตามและประเมินผลการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผลการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสี่
ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ยึดหลักการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่น ใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ จึงไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย สอง ปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด สาม ทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการด้วยดี สี่ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริหารต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติจนทำให้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ห้า การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด หก การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคมเป็นอย่างดี